มีคนเอาเหรียญแบบนี้มาจับจ่ายซื้อของกับพี่จอย ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะว่าเขาจงใจหรือว่าเขาไม่มี พี่จอยจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนกันแน่คะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าเขาคิดมาให้10 บาทนะคะ จริงๆแล้วมูลค่าแค่6 บาทเราไปดูข้อมูลกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy อีกเช่นเคยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี FC ทุกท่าน วันนี้พี่จอยโชคดีอีกแล้วไม่น่าเชื่อจริงๆนะคะ ว่าณปัจจุบันจะมีคนเอาเหรียญแบบนี้มาจับจ่ายซื้อของนะคะ เช้ามืดพี่จอยจะไปขายข้าวแตนนะคะ เพื่อนๆจ๋าข้าวแตนนะคะ เพื่อนๆก็คงรู้จักนะคะ เพราะว่าพี่จอยขึ้นเหนือบ่อยๆ เวลาพี่จอยขึ้นเหนือ พี่จอยก็จะ ไปแวะที่นอนที่ลำปาง แล้วก็จะ เอาข้าวแตนกลับมาขายที่จังหวัดพิจิตรด้วยนะคะ วันนี้ ตี 5พี่จอยก็จะไปขายนะคะ บังเอิญมากนะคะ มีคนเอา เหรียญแบบนี้มาขายมาซื้อข้าวแตนพี่จอย ตอนแรกพี่จอยไม่ได้สังเกตนะคะ ก็ คิดว่าเป็นเหรียญ5 บาทธรรมดานะคะ เพราะว่าไม่เป็นเช้ามืดไม่ได้สังเกตนะคะ ก็คือเก็บไว้นะคะ พอสายๆกลับมาบ้านก็มาดูนะคะ กลายเป็นว่าเป็นเหรียญที่เก่านะคะ ทั้งสองเหรียญเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญตาคุดปีพ.ศ. 2517 นะคะ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเอามาซื้อของนะคะ เพื่อนๆจ๋าพี่จอยก็คิดว่าจะเป็น เหรียญ5 บาทนะคะ เป็นเหรียญ5 บาท ไม่คิดว่าจะเป็นเหรียญบาทด้วยซ้ำไปนะคะ คิดว่าเป็นเหรียญ5 บาท และเหรียญที่สองนะคะ ก็จะเป็นเหรียญ สุพรรณหงส์ ปีพ.ศ. 2530 นะคะ แบบนี้เลยนะคะที่พี่จอยได้มา อันนี้พี่จอยเข้าใจนะคะ พี่จอยก็ถือว่าพี่จอยก็ขาดทุนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเข้าใจว่าเป็นเหรียญ5 บาท นะคะ เพราะว่ามาคู่กันแบบนี้นะคะ เขาก็คิดเป็น10 บาทนะคะ เป็น10 บาท พี่จอยก็ขาดทุนไป4 บาทนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า ชอบอยู่แล้วชอบสะสม พอได้มานะคะ ถือว่ากำไรด้วยซ้ำไปนะคะ ในการที่เราได้เหรียญแบบนี้มานะคะ ก็ไม่ทราบว่า คนที่มาซื้อของเขา รู้หรือว่าเขาจงใจที่จะเอามาจับจ่าย พี่จอยไม่แน่ใจนะคะ ไม่แน่ใจ ว่าเขา รู้หรือเปล่าหรือเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้นะคะเหรียญนี้นะคะผ่านการใช้งานมาเยอะสองเหรียญนี้ยังไม่ผ่านการทำความสะอาดเลยนะคะ ก็พอดีเลยนะคะเข้าทางพี่จอยนะคะเพราะว่าพี่จอยก็ชอบสะสมอยู่แล้วได้แบบนี้มาก็เลย รู้สึก ตื่นเต้นนะคะจริงๆแล้วพี่จอยมีสะสมไว้ หลายเหรียญนะคะถือว่าพอประมาณเลยทีเดียวนะคะสำหรับ2ปีพศนี้ไม่ว่าจะเป็นตราครุฑปีพศ 2517 หรือว่า เรือสุพรรณหงส์ปีพศ 2530 นะคะพี่จอยก็มีทุก เหรียญที่พี่จอยสะสมนะคะ วันนี้ถือว่าโชคดีมากๆก็ไม่เข้าใจนะไม่เข้าใจว่า ผู้ที่มาจับจ่ายซื้อของท่านนี้นะคะท่านก็เป็นผู้สูงอายุเหมือนกันนะคะที่ท่านเอามา ไม่ทราบว่าท่านมีเก็บสะสมไว้ มากน้อยเพียงใดนะคะที่ท่านเอามาจับจ่ายตอนนี้นะคะ พี่จอยไม่ได้สังเกตจริงๆนะคะเพราะว่า เป็นช่วงเช้ามืดด้วยนะคะที่ได้รับเงิน นะคะ ก็คิดว่าเป็น10 บาททั่วไปนะคะ แต่จริงๆตาครุฑก็คือมีมูลค่าแค่1 บาทนะคะ แล้วก็5 บาท สุพรรณหงส์นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะเป็นความชอบของพี่จอยอยู่แล้วได้แบบนี้ถือว่าโชคดีมากๆนะคะ เป็นความโชคดี ของปีนี้เลยทีเดียวนะคะ นี่ค่ะ ชอบนะคะ ชอบมากๆเลยโชคดี ที่ได้เหรียญแบบนี้มาจริงๆพี่จอยก็อย่างที่บอกนะคะก็มีสะสมไว้เยอะเหมือนกันนะคะสำหรับเหรียญนี้แล้วก็ <coughs> มีหลายช่องนะคะช่องดังๆที่เขารับซื้อพี่จอยก็ยังไม่ได้ติดต่อเข้าไปนะคะเพราะว่า ไม่รู้ว่าราคาที่เขาจะนำเสนอเราจะเป็นที่พอใจหรือเปล่าแต่พี่จอยจะขาย ก็ไม่ถึงกับว่าราคาเวอร์ขอให้เกินหน้าเหรียญ พอให้สมน้ำสมเนื้อนะคะพี่จอยก็อาจจะขายก็ได้นะคะเพราะพี่จอยก็มีสะสมเยอะมากๆทุกวาระทุกพศนะคะไม่ว่าจะเป็นธนบัตรหรือว่า เหรียญชนิดต่างๆ เหรียญต่างประเทศ เหรียญประแถบเอเชียของเรานะคะ ก็มีนะคะ เก่าแก่ มากๆเลยก็มีนะคะ เพื่อนๆจ๋าขอบคุณมากมาย ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะทำให้เพื่อนๆเพลิดเพลินได้ไม่มากก็น้อย หรือว่าทำให้เพื่อนๆอาจจะหันมาเก็บสะสมเหมือนพี่จอยด้วยก็ได้นะคะ อาจจะมีเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ผิดพลาดประการใด พี่จอยต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า วันนี้สวัสดีค่ะ